สวัสดีค่ะคุณผู้ชม สวัสดีค่ะพี่น้องเกษตรกรชาวนาชาวไร่ชาวสวน วันนี้อัปเดตความคืบหน้าในส่วนของการจ่ายเงินเยียวยาน้ำท่วม กรณีพี่น้องเกษตรกรที่ได้รับผลกระทบ ในส่วนของการเยียวยาน้ำท่วมประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะคะ ความคืบหน้าในส่วนของพี่น้องเกษตรกรของทางกรมส่งเสริมการเกษตรที่มีการสำรวจพื้นที่แล้วก็ประชาคมแล้วประเภทพืชไร่ข้าวไม้ผลไม้ยืนต้นนะคะ ข้าวไร่ละ หนึ่งพันสามร้อยสี่สิบ บาทต่อไร่ พืชไร่พืชผักไม้ผลไม้ยืนต้นไร่ละ หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบ บาทต่อไร่ ส่วนไม้ผลไม้ยืนต้นและก้อนอื่นนะคะ อยู่ที่ สี่พันสี่สิบแปด บาทต่อไร่ ทั้งนั้นทั้งนี้การจ่ายเงินจะเริ่มจ่ายเมื่อไหร่รวมไปถึงพี่น้องประชาชนที่รอคอยในเรื่องของการจ่ายเงินน้ำท่วมประเภทหนึ่งกุ้งก้ามกราม กุ้งทะเลรวมหอยด้วยไร่ละ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันเจ็ดร้อยแปดสิบ บาทต่อไร่ไม่เกิน ห้า ไร่นะคะ แล้วก็ในส่วนของสัตว์น้ำต่างๆค่ะคุณผู้ชม วันนี้จะพาคุณผู้ชมไปอัปเดตความคืบหน้าล่าสุดในกรณีการจ่ายเงินเยียวยาน้ำท่วมให้กับพี่น้องเกษตรกร ติดตามรายละเอียดข้อมูลข่าวสารกันเลยค่ะ อัปเดตความคืบหน้าล่าสุดนะคะคุณผู้ชม ในส่วนของการจ่ายเงินเยียวยาน้ำท่วมในส่วนของพี่น้องเกษตรกรค่ะ ชาวนาชาวไร่ชาวสวน ประเภทพืชไร่ข้าวไม้ผลไม้ยืนต้น รวมไปถึงประเภทสัตว์น้ำด้วยนะคะ ในส่วนของการจ่ายเงินเยียวยาล่าสุดค่ะคุณผู้ชมข้าวไร่ละ หนึ่งพันสามร้อยสี่สิบ บาทต่อไร่ พืชไร่พืชผัก หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบ บาทต่อไร่ ไม้ผลไม้ยืนต้นนะคะ ไร่ละ สี่พันสี่สิบแปด บาทต่อไร่ รวมไปถึงประเภทสัตว์น้ำด้วย ไม่ว่าจะเป็นกุ้งก้ามกราม กุ้งทะเล รวมไปถึงหอยทะเล ไร่ละ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันเจ็ดร้อยแปดสิบ บาทต่อไร่นะคะ ไม่เกิน ห้า ไร่ แล้วก็ในส่วนของประเภทที่สองก็คือปลาสัตว์น้ำอื่นๆที่เลี้ยงในบ่อดินนะคะ หรือว่าร่องนาร่องสวน คิดเฉพาะพื้นที่ที่เลี้ยงนะคะคุณผู้ชม จะมีการชดเชยไร่ละ สี่พันหกร้อยแปดสิบสอง บาท ไม่เกิน ห้า ไร่ค่ะ รวมไปถึงประเภทที่สามก็คือสัตว์น้ำที่เลี้ยงในกระชังบ่อซีเมนต์หรือว่าที่เลี้ยงในลักษณะที่คล้ายคลึงกันนะคะ ในส่วนของตารางเมตรละ สามร้อยหกสิบแปด บาท ไม่เกิน แปดสิบ ตารางเมตรค่ะ ซึ่งตอนนี้พี่น้องประชาชนในส่วนของพี่น้องเกษตรกรชาวนาชาวไร่ชาวสวนที่ได้รับผลกระทบในเรื่องของน้ำท่วม ก็สอบถามข้อมูลเข้ามาในเรื่องนี้เยอะมากๆเลยนะคะ ว่าจะมีการจ่ายเงินเมื่อไหร่อย่างไร ล่าสุดค่ะ ทางช่องได้มีการดำเนินการสอบถามข้อมูลเบื้องต้น ซึ่งในส่วนของการจ่ายเงินนะคะ จะมีการจ่ายเงินประมาณช่วงปลายเดือนกุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบหก เป็นต้นไป ซึ่งจะโอนเงินผ่านบัญชีธนาคารธกสให้กับพี่น้องเกษตรกรนั่นเองค่ะ ส่วนการเยียวยาน้ำท่วมให้กับพี่น้องเกษตรกรจะมีการเตรียมทยอยจ่ายเงินช่วยเหลือในช่วงปลายเดือนกุมภาพันธ์